สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน 79 ตอน 5 ฮั่วอวีเฮ่ามีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเมื่อเขาเห็นเกาต้าหลูเลื่อนลงไปที่พื้น เขาหันไปหาผู้ตัดสินและพูดว่าข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินว่าข้าเป็นผู้ชนะถ้าข้ายิงอีกครั้งเขาจะต้องตายแน่ ผู้ตัดสินพยักหน้าแม้ว่าสถานการณ์จะแปลกมากแต่ความแข็งแกร่งของเครื่องมือวิญญาณของฮั่วอวีเฮ่านั้นมีมากกว่าปืนใหญ่ของเกาต้าหลูแต่อย่างไรก็ตามเกาต้าหลูตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองพิการเพื่อที่จะพ่ายแพ้โดยไม่ทราบสาเหตุเขาคิดว่าเขาไม่มีโอกาสจริงๆหรอ ฮั่วอวีเฮ่าหมุนล้อรถเข็นของเขาแล้วกลิ้งไปมาต่อหน้าเกาต้าโหลเขายิ้มและถามว่าพี่เก่าเป็นอะไรไหม เกิดอะไรขึ้นทำไมข้าถึงโดนกระสุนปืนใหญ่ของตัวเองเกิดอะไรขึ้นเกาต้าโหลยังคงสั่นเทาขณะที่พยายามพยุงตัวเองขึ้นมาฮั่วอวีเฮ่าหัวเราะและพูดว่าเจ้าแพ้แล้วไปกันเถอะ เกาต้าหลูยังคงรู้สึกเวียนหัวมากแม้ว่าเขาจะออกจากเขตการต่อสู้ก็ตามเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังเดินผ่านโลกอีกใบ หลังจากที่ฮั่วอวีเฮ่าไปรับรางวัลเขาก็ถามว่าพี่เก่าเราไปหาที่นั่งกันดีไหม เกาต้าหลูหัวเราะอย่างขมขื่นก็ได้แต่เจ้าต้องรักษาข้าข้าไม่มีเงิน ฮั่วอวีเฮ่ายิ้มขณะตอบ หวังตงเอ๋ออยู่ที่นั่นแล้วสั่งให้หน้ารอเหอใช้โถเนื่องจากเขายังพูดไม่จบหวังตงเอ๋อผลักรถเข็นของเขาและพวกเขาก็ออกไปพร้อมกับเกาต้าโหล เขาไม่กังวลเกี่ยวกับการเดิมพันของเขาเฉินอันอยู่ใกล้ๆดังนั้นจึงไม่มีอะไรผิดพลาดเหรียญวิญญาณทองเป็นเพียงตัวเลขสำหรับเขาโลหะหายากมีความสำคัญมากกว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่ใช่เวลา หวังตงเอ๋อไม่รู้เกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างฮั่วอวีเฮ่าและเกาต้าโหลเธออยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยในขณะที่เขาพาคู่ต่อสู้ไปด้วย อย่างไรก็ตามรูปลักษณ์ปัจจุบันของเธอเป็นเพียงสาวใช้ของฮั่วอวีเฮ่าดังนั้นเธอจึงไม่สามารถพูดอะไรได้ หลังจากทั้งสามคนออกจากโรงแรมพวกเขาก็เริ่มเดินออกจากทิศทางที่นำไปสู่โรงแรมหมิงเย่กลับมาที่ห้องโถงทองคำเฉินอันเบื้องหลังของคู่แข่งหมายเลข 66 คืออะไรอุปกรณ์วิญญาณของเขานั้นไม่ธรรมดาผู้ตัดสินสูงสุดถามเฉินอันในขั้นต้นเขาต้องการเสนอเงินให้กับฮั่วอวีเฮ่าสำหรับปืนใหญ่วิญญาณของเขาเห็นได้ชัดว่ามันเป็นอุปกรณ์วิญญาณระดับ 4 แต่มันปลดปล่อยความแข็งแกร่งของระดับ 5 ไม่ว่าจะเป็นแง่ของวัสดุที่ใช้หรือเวลาที่ใช้สำหรับฮั่วอวีเฮ่าในการสร้างอุปกรณ์วิญญาณของเขาทั้งคู่น่าประทับใจมาก ด้วยเทคนิคดังกล่าวเขาอาจจะสามารถเปลี่ยนวิธีการสร้างอุปกรณ์วิญญาณได้อย่างสมบูรณ์ เฉินอันพูดเบาๆผู้พิพากษาเฉินไม่ใช่ว่าข้าอยากเป็นแม่แต่เราไม่สามารถล้อเล่นกับเขาได้ เมื่อพูดถึงจุดนี้เขาก็ทำท่าทางหัวหน้าผู้ตัดสินตกใจเจ้าแน่ใจหรอเฉินอันโน้มตัวไปที่หูของเขาและกระซิบสองสามคำเอาล่ะ เจ้าไปได้แล้วอย่าบอกใครในสิ่งที่ข้าถามเจ้า แววตาของผู้พิพากษาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวก่อนที่เขาจะกลับมาเป็นปกติ ใช่เฉินอันหัวเราะเยาะกับตัวเองข้าจะให้เจ้าสนิทกับถังบูได้อย่างไรข้ายังต้องการให้เขาช่วยให้ข้ารวย ฮั่วอวีเฮ่าพาเกาต้าโหลและหวังตงไปหาบาร์ที่ไม่ใหญ่เกินไปถึงแม้ว่าบาร์แห่งนี้จะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ก็มีเสียงหัวเราะและเสียงตะโกนดังก้อง ทันทีที่พวกเขาเดินผ่านประตูไปก็มีเสียงต้อนรับดังก้องฮั่วอวีเฮ่าขมวดคิ้วกับภาพตรงหน้า ตงเอ๋อไปหาผู้จัดการเถอะฮั่วอวีเฮ่าสั่งหวังตงเอ๋อบีบหลังของเขาด้วยแรงบางอย่างหลังจากนั้นเธอก็ขมวดคิ้วและเดินไป ไม่นานพนักงานเสิร์ฟก็เดินออกมามีห้องส่วนตัวด้วยหรือฮั่วอวีเฮ่าถาม ไม่เต็มแล้วบริการตอบอย่างไม่ลังเลขณะมองเขาบนรถเข็นก่อนจะเหลือบมองเกาต้าโหล ผู้มีผมสีฟ้าน้อยเขาแสดงสีหน้าดูถูกเหยียดหยามเล็กน้อยและพูดประชดประชัน เจ้าไม่ควรมาที่บาร์ด้วยสภาพแบบนี้ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะชอบคนพิการหรอก ฮั่วอวีเฮ่ายิ้มนั่นไม่ใช่ความจริงคนพิการก็มีสิทธิ์เช่นกันโดยเฉพาะคนรวย ขณะที่เขาแสดงท่าทางหวังตงเออก็หยิบเหรียญทองวิญญาณหนึ่งถุงออกมาฮั่วอวีเฮ่าเปิดกระเป๋าและแกว่งมันเล็กน้อยเสียงกระทบกันดังออกมาจากกระเป๋า ขออภัยด้วยแขกผู้มีเกียรติข้าต้องขออภัยด้วยที่ดูถูกเจ้าแม้ว่าจะไม่มีห้องเหลือแล้วแต่ก็ยังมีที่นั่งเหลืออีกสองที่ฮั่วอวีเฮ่าหยิบเหรียญทองคำออกมาแล้วพูดว่าเอาที่เงียบๆให้ข้าหน่อยเรามีธุระต้องหารือ ไม่มีปัญหาสีหน้าของบริการเปลี่ยนไปหลังจากได้รับเหรียญวิญญาณสีทองนี่ไม่ใช่สถานที่น่าสงสัยเหมือนทองคำมันเป็นแค่บาร์ฮั่วอวีเฮ่าคงไม่รังเกียจบริการธรรมดาหรอกบางครั้งการใช้เงินก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ความรุนแรง ในไม่ช้าทั้งสามคนก็ถูกพาไปที่บูธที่อยู่ตรงมุมของบาร์รูปของบูธตั้งอยู่ห่างจากกันด้วยม้านั่งไม้2-3ตัวในบูธนี้มีโซฟาตัวยาว2ตัวและโต๊ะน้ำชา แม้ว่าบูธนี้จะดูธรรมดาแต่มันก็ยังเงียบมากเอาเหล้าที่แพงที่สุดของเจ้ามาสิฮั่วอวีเฮ่าสั่งพนักงานเสิร์ฟ แววตาของผู้บริการเปล่งประกายและเขาตอบว่าเอาล่ะโปรดรอสักครู่มันใกล้มาถึงแล้ว เกาต้าหลูมองไปยังผู้บริการที่รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วและอดไม่ได้ที่จะพูดว่าพี่ถังพี่จะถูกพวกเขาขึ้นบัญชีดำ ฮั่วอวีเฮ่าหัวเราะเยาะและตอบว่าขึ้นบัญชีดำพวกเขาสามารถทำได้ถ้าพวกเขาต้องการเจ้าลืมตัวตนของข้าไปแล้วหรอเกาต้าหลูเอาละอย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นเลย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมข้าถึงโดนปืนใหญ่ระเบิดตัวเองล่ะฮั่วอวีเฮ่าตอบข้าใช้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆทำให้เจ้ามึนงงชั่วคราวหลังจากนั้นเจ้าก็สับสนและหันไปในทิศทางที่ผิด ในพื้นที่แคบเช่นนั้นการเบี่ยงทิศทางเพียงเล็กน้อยของเจ้าก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดความแตกต่างอย่างมากกับทิศทางการโจมตีของเจ้า ปืนใหญ่ของเจ้าถูกยิงไปที่เกราะป้องกันที่อยู่ถัดจากเจ้าดังนั้นเจ้าจึงดูดซาบแรงกระแทกทั้งหมดจากการระเบิด ข้ายังสงสัยเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างทำไมปืนใหญ่ของเจ้าถึงมีพลังที่น่ากลัวยิ่งกว่าข้าละไม่เพียงแต่มันสามารถชัดจังหวะทักษะวิญญาณได้แต่มันยังทำให้เลือดของข้าหยุดไหลแม้ว่าจะคงอยู่เพียงเสี้ยววินาทีแต่ผลกระทบก็มากทีเดียวไม่อย่างนั้นข้าคงจัดการเจ้าไปแล้วในการโจมตี หลังจากได้ยินคำถามของฮั่วอวีเฮ่าเกาต้าหลูก็ลังเลเขาก้มศีรษะลงและไม่ได้พึมพำอะไรสักคำฮั่วอวีเฮ่าไม่ได้ถามอะไรด้วยนี่เป็นความลับของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย มันไม่เป็นไรหรอกนะถ้าเจ้าไม่เต็มใจที่จะบอกข้ามาพูดเรื่องอื่นกันดีกว่าเจ้าบอกว่าเจ้าไม่เคยเรียนที่สถาบันมาก่อนเนื่องจากเป็นเช่นนั้นมันก็นับเป็นปาฏิหาริย์มากแล้วที่เจ้าสามารถไปถึงมาตรฐานของวิศวกรวิญญาณระดับ 5 ได้ วิศวกรวิญญาณระดับ 5 เป็นเหมือนราชาวิญญาณ 5 วงแหวนการที่เขาไปถึงระดับดังกล่าวได้ด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองก่อนอายุ 30 ปีแสดงให้เห็นว่าเขามีพรสวรรค์และความพยายามมากแค่ไหน เกาต้าหลูมีท่าที่สงบนิ่งแต่สีหน้าเผยให้เห็นว่าหัวใจของตนได้ตายไปแล้วหลังจากนั้นข้าก็ต้องล้มเลิกการฝึกตนเพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเองข้าหางานจ้างในเมืองเดิมทีข้าเป็นวิศวกรวิญญาณการหางานก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่ข้าก็จะถูกสาปอยู่ทุกครั้งที่เสนอให้นายจ้างนำแร่เหล็กหายากมาใช้สำหรับการฝึกตนของข้าด้วยความที่ข้าจนปัญญาจึงทำได้แค่ทำงานจิปาถะที่เกินกว่าจะรับมือได้ ข้าหาเงินมาใช้เลี้ยงตัวเองในขณะเดียวกันข้าก็ฝึกฝนโดยใช้คู่มือของพ่อหลังจากผ่านไป10 กว่าปีข้าก็สามารถไปถึงวิศวกรวิญญาณระดับ5ได้แต่ตอนนี้ข้าก็จนแล้วด้วยระดับของข้าข้าไม่สามารถทดลองได้หากไม่มีแร่เหล็กหายากเพียงพอและข้าก็ไม่สามารถผลิตเครื่องมือที่ดีกว่าได้เช่นกัน ฮั่วอวีเฮ่ารู้สึกสับสนหลังจากที่เขาได้ยินเรื่องราวจากเกาต้าโหลนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินว่าวิศวกรวิญญาณขั้น5ถูกจำกัดด้วยความยากจนแม้ว่าเขาจะมีความคิดอื่นอยู่ในหัวแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า พี่เกาเครื่องมือวิญญาณของพี่ไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปหรอกหรอด้วยความสามารถของพี่พี่ควรสามารถขายเครื่องมือวิญญาณที่เสร็จแล้วในราคาที่เหมาะสมได้แม้ว่าวัสดุจะได้กว่าเล็กน้อยก็ตามพวกมันน่าจะเพียงพอสำหรับการฝึกฝนของพี่แล้ววิศวกรวิญญาณขาดเงินตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เกาต้าหลูแสดงสีหน้าลำบากใจนี่พูดตรงๆนะข้าไม่กลัวว่าเจ้าจะเยาะเย้ยข้า ทั้งตระกูลของข้ามีนิสัยไม่ดีเราขี้เหนียวข้าได้รับสืบทอดความขี้เหนียวมาจากพ่อข้าทนขายเครื่องมือจิตวิญญาณที่ข้าสร้างขึ้นไม่ได้แล้วมันเป็นผลพวงจากความพยายามของข้า เกาต้าหลูกระแอมสองครั้งเมื่อพูดจบ ริมฝีปากของฮั่วอวีเฮ่าขยับเล็กน้อยหลังจากได้ยินเรื่องราวชีวิตที่น่าเศร้าของเกาต้าโหลแล้วเขาก็รู้สึกเห็นใจเล็กน้อยแต่หลังจากได้ยินเรื่องราวชีวิตต่อที่น่าเศร้าของเกาต้าโหลเขาก็ตระหนักได้ว่าไม่มีเรื่องน่าเศร้าเรื่องไหนในโลกนี้ที่จะไร้เหตุผลอีกแล้วความยากจนของเกาต้าโหลเกิดจากตัวเขาเองช่างเป็นวิศวกรวิญญาณที่ขี้เหนียวจริงๆหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งฮั่วอวีเฮ่าก็ถามขึ้นว่าเจ้าวางแผนจะทำอะไรต่อจากนี้เกาต้าหลัวถอนหายใจและพูดว่าเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรอีกตอนนี้ข้าเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ5แล้วข้าแตกต่างจากเมื่อก่อนบางทีข้าอาจจะหาสำนักและดูว่าข้าจะได้โลหะหายากมาฝึกฝนไหม พี่ชายข้าเชื่อว่าอย่างน้อยเจ้าก็เป็นวิศวกรวิญญาณระดับ5โดยตัดสินจากความสามารถในการสร้างเครื่องมือวิญญาณของเจ้าเทคนิคของเจ้ายังค่อนข้างธรรมดาและดั้งเดิม เจ้าน่าจะมาจากสำนักทำไมไม่แนะนำข้าให้สำนักของเจ้ารู้จักล่ะข้าไม่มีคำขออื่นข้าแค่ต้องการวัสดุที่เพียงพอถ้าข้าได้เก็บเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดของข้าไว้ข้ายินดีที่จะขายชีวิตให้กับสำนัก ฮั่วอวีเฮ่ามองเขาอย่างลึกซึ้งและพูดกับหวังตงเอ๋อว่า ตงเอ๋อบอกบริการว่าเราไม่ต้องการเหล้าอีกต่อไป ไปกันเถอะ หวังตงเอ๋อยอมรับคำพูดของเขาและพยายามกลั้นหัวเราะขณะเดินจากไปนางรู้ว่าฮั่วอวีเฮ่ากำลังจะหลอกลวงใครบางคนอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเกาต้าหลู่ไม่ได้ดูน่าสงสารมากนักเขาเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมากไม่ไม่อย่าไปพี่ชายเรายังไม่ได้ดื่มอะไรเลยแม้ว่าพวกเขาจะขึ้นบัญชีดำแต่พวกเขาจะไม่ให้บริการเหล้าแย่ๆกับพี่เพราะความร่ำรวยของพี่หรอกเกาต้าหลู่กล่าวอย่างเร่งรีบ พอถึงจุดนี้ผู้บริการก็เดินมาถึงและมีเหล้าสีชมพูหนึ่งขวดวางอยู่บนถาดในมือของเขายังมีเหล้าอีก3แก้วและถังน้ำแข็งอีก1ถังเจ้าเหล้าของเจ้ามาแล้วให้ข้าเปิดให้หรือเปล่าพนักงานเสิร์ฟถามฮั่วอวีเฮ่า ฮั่วอวีเฮ่าหันไปมองเกาต้าหลูเปิดสิแน่นอนว่าต้องเปิดสิเร็วๆ ขณะที่พูดเขาก็กลืนน้ำลายลงคอไป ฮั่วอวีเฮ่ายิ้มและพูดว่าพี่เกาเหล้าจะทำให้มือชาการดื่มมากเกินไปอาจทำให้สั่นและส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราด้วยเจ้าต้องระวัง เกาต้าหลูไม่กังวลไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเราสามารถทำเป็นครั้งคราวได้ บริการเปิดขวดโดยไม่ลังเลเขาเทน้ำแข็ง3ก้อนลงในแก้วแต่ละแก้วก่อนที่จะเทเหล้าลงในแก้วแต่ละแก้วหลังจากนั้นเขาก็จากไปอย่างสุภาพเกาต้าหลูยกแก้วตรงหน้าขึ้นจิบใบหน้าของเขาเริ่มมึนเมา เหล้าดีนี่มันเหล้าดีข้าไม่ได้ดื่มเหล้าดอกกุหลาบดีๆแบบนี้มานานมากแล้วนะ มันอร่อยมากพี่ชายรีบดื่มมันเถิดเขาพูดพลางเติมเหล้าในแก้วของเขาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ฮั่วอวีเฮ่ายกแก้วขึ้นจิบเบาๆสุรานั้นมีคุณภาพดีกลิ่นกุหลาบจางๆได้ลอยออกมาจากลำคอพร้อมกับตัวสุรากลิ่นนั้นดูเหมือนจะระเหยไปตามธรรมชาติมันกระจายไปทั่วร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วออร่าความอบอุ่นค่อยๆกระจายออกมาและทำให้เขารู้สึกสบายอย่างมาก สิ่งที่ทำให้ฮั่วอวีเฮ่าตะลึงก็คือความเย็นในร่างกายของเขาจากพลังงานต้นกำเนิดของทักษะน้ำแข็งขั้นสุดยอดนั้นลดลงหลังจากที่เขาจิบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถช่วยให้เขาดูดซับพลังงานต้นกำเนิดของน้ำแข็งขั้นสุดยอดของเขาได้หรือไม่ด้วยความคิดนี้เขาดื่มเหล้าในแก้วจนหมดฮั่วอวีเฮ่าตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ได้ความอบอุ่นจากแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกว่าการไหลเวียนของเลือดของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆความอบอุ่นตามเส้นทางเดินของเขาและรีบไปที่แขนซ้ายและแขนล่างของเขาแม้ว่าจะยังด้อยกว่าเมื่อเทียบกับพลังงานดั้งเดิมของน้ำแข็งขั้นสูงสุดแต่ความอบอุ่นที่พุ่งพรวดนี้ยังคงทำให้พลังงานดั้งเดิมบางส่วนเป็นกลางนอกจากนี้ยังหลอมรวมกับเลือดและพลังวิญญาณของเขา ได้ผลหรือฮั่วอวีเฮ่าไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีเกาต้าหลูกำลังจิบเหล้าอยู่ในตอนนั้นเองเขาก็ได้เห็นสีหน้าของฮั่วอวีเฮ่าเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดเขาตกใจมากแม้ว่าเหล้ากุหลาบนี้จะไม่ถูกแต่เขาก็ไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดมากนักถ้าหากจะซื้อมันมา พี่ถังเป็นอะไรไหมเกาต้าหลูถามอย่างระมัดระวังเจอกันตอนต่อไปนะเพื่อน